สบายดีพี่น้อง ทีมงานเราไปดักหนูเด้อ นี่ อาซี จิต จิต
ดักหนูเนาะ นี่นะ มีไปเป็นพวกเนาะ สามคนนะ ข้างล่างสองคนนะ อาซี คุณไปเรียกอาซี
นอนอยู่ป่าเด้อมื้อนี้นะ
แม่น
ไปดักหนูอยู่พุ้นเด้อพี่น้อง
เฮ้ย แฟน ขอคลิปก่อนแม่ คลิปแม่
<laughs> พุ้น ไปทางพุ้นเด้ อากาศฮ้อน พักกินน้ำก่อนพี่น้อง ฮอดน้ำเลยแล้ว
เงยเยิ้ม
ขี้โอม ขี้อะไรอย่างนั้นมื้อนี้ เนี่ย
เอ้ย หี
ดื่มน้ำพี่น้อง
สดเลยพี่น้องเอ๋ย
แดกแดกเด้อ
มาเด้อ
ว้า เอากลับหลายแท้ว่ะ
เอาตัวละโคตร พี่ได้ไงละ ละตัวละ
อีแม่เอาอยู่นี่
ตักน้ำไป
ตักน้ำมาสิ เป็นโกงเย็น เป็นแป้นเนี่ย
ไปตักน้ำเลย
น้ำสะอาดพี่น้องโอ้ย
น้ำสะอาดสดๆ พี่น้อง
ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮา บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ
สดๆ ตักน้ำเลยกินเลย
เพราะแม่นทานหน่อยเด้อ
บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ ถ้าสูงหลายมันสิเป็นไปบ่ได้
ไป ไป ไป
ไป เดินทางต่อครับ นอน
ออกเดินทางต่อไปพี่น้องเอ้ย นี่เหมือนลงซูนนี่นี่
หามซุนอัว พระเอกบาเวียนี่ บ่าวแม็กในเฟซก็ไลน์
ฮอดไฮ่แล้วพี่น้อง ฮอดบ่อนดักหนูแล้วเด้อ หมายนี่แหละ บ่อนเฮาทีมงานเฮาจะดักมา เบิ่งนะ สาลีเด้อ ไฮ่สาลีเด้อ
ขนาดแน่งกระดักอยู่เลย มึงก็บอกขูดอยู่ในกระดักยังเนี่ย ที่ไหนบอกโอ้อาซี
ฮอดบ่อนพักแล้ว ฮอดบ่อนพักแล้วเด้อ เบิ่งแม่เต็มแก๊สเลยทีมงานนั่นน่ะ
เต็มแก๊สเลย
ໄປໃສ່ທາງນັ້ນເດີ. ໂອ້ຍ ພັກຢູ່ນີ້ ນອນຢູ່ນີ້ເດີ.
ຢາກັບເມືອຢູ່
ບັນຍາກາດຍາມມື້ແລງເດີ.
ກິນມື້ວັນເບຍກັບຢາກເມືອ
ໃຫ້ມັນ ໂອ້
ບໍ່ຫິມະ
ກັບທີ່ພັກແລ້ວບັດນີ້ ກຳລັງດັງໄຟເດີ ເຮັດຄົວກິນເດີພີ່ນ້ອງ.
ກິນບົວຫິມະ
ບົວຫິມະຈ້າ.
ກັບເມີ ເມີຄຸກ ເມີຊູມ ກັບກວມ ກັບ
ກັບອູ
ກັບ
ຢາມື ໄປແວ່ນເບກນີ້ລະ ແວ່ນເບກລະ
ແຂ ຊື່ອະໄລຕຸດນັ້ນ
ກັບຢາມືອັນລັກ
ເອົາ
ຖ້າມາຕົງໄອ້ມັນ
ວ່າ ເມົາແລ້ວເດ້ທີມງານເຮົານະ.
ຖ້າມາຕົງໄອ້ມັນ ໂອ້ຍ ເດ້ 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 ເດ້
ຕົ້ມຜັກກາດບັດນີ້ເດ້.
ມັນ
ຕົງ ຕົວນີ້ລະມາຕົງ ຕົວນີ້ນຳມາຕົງ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້
ຕົວນີ້ອີກຂອງນັບລະເລີ ນັ້ນຮູ້
ກະຕິແຕນ
ລັກແຄ່ເລີຍງອຍນີ້
ຊ່າງປລັກເລີຍ.
ໂອ້ ຢ່າແຕ່ນ ໂອ້
ຊ່າງປາອືດນະ.
ນີ້ນະ ມັນລຽນປູນັ້ນລະງອຍ ນີ້
ຂາຍແລ
ໄປຈະໄມ່ສະ
ຂາຍແລ້ວ ເອີ ມັນລຸຍໄປໂທກນີ້
ບໍ່ດີ ບໍ່ດີແລ້ວ.
ເຂົາຖຽງກັນນະພີ່ນ້ອງ
ເຂົາຖຽງ
ເຂົາຖຽງກັນ.
ເອີ ເກືອບແຈເຫັນ ເມນູຍົວໆເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕັດ ເປັນທ່ານຕັດໜ້ອຍ
ຢູ່ຊາເຊີ
ເຂົ້າແລງເດີ ກິນເຂົ້າແລງເດີ.
ໂອ້ຍ ຢ່າຈະຣາແມນຂາຍອາຊີເລີຍ ຢ່າໂກດ.
ທີມງານນັ້ນນະ ເປັນກິນບໍ່ຢ່າງນີ້ນະ.
ໂອເຄ
ມາ ເຄື່ອງປຸງຄົບ.
ເອີ
ກໍລະລຸກໂຕຄືກາເລີຍໂຕນີ້
ວັດຄຣັບເປີດັກຮີ
ເຢລູກລອງໄຫນອູແຣ ອີກໍຄື
ໂອ້ຍ ປະດັບປະດາຢູ່
ເບົາໆແມ່ ມາບົວແລ້ວນີ້. ສູ້ຊີວິດແຖວທີມງານເຮົາ.
ฉันจะอยู่ด้วยกัน เนาะเราซาเถื่อนสู้ชีวิต
ใคร
อีลูกแอนบ่
เปลี่ยนยอ
ป้าพุ่นน่ะมันเลยไปทางพุ่นแล้ว
พุ่นนี่เครื่องงมแก
ปีนขึ้นมาทางนี้ไง
ได้ตู้ปี
เป็นไงโอ้
พิลการ
กวาก มาพลิกพลาครวยพูด
แซ่พิลการเลยเหรอ
โจะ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 
พี่เผาพระบ้า
มาเพื่อร้านเอแต่
เลยวันนี้
สู้ชีวิตหน่อยแฟน
เอาจบคลิปซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเด้อจบคลิปซ้ำนี้แล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อคลิปต่อไปเด้อ